วัสดีครับวันนี้พบกับผมช่อง Graffiti Gunlet นะครับ ก็วันนี้เราจะมา สอนการถอดประกอบปืน หนึ่งเก้าหนึ่ง สามแปด Super Series เจ็ดสิบ นะครับว่าการถอดประกอบปืนเป็นยังไง การถอดล้างปืนทำยังไง และการประกอบกลับเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูกันนะ มาสอนท่านผู้ชมด้วยว่าเผื่อท่านผู้ชมคนไหนถอดไม่เป็นนะครับผมขั้นแรก ปืนคำนึงตลอดว่าปืนทุกปืนมีลูกเสมอ เคลียร์ปืนก่อนนะครับ อ่ะแมกกาซีนถอดแล้ว ดึงสไลด์ครับ นิ้วไม่เข้ากล่องไกนะครับหนึ่งสองสามโอเค ไม่มีเคลียร์ลั่นไกเปล่านะครับ ก็ขั้นแรกก่อนที่จะถอดนะครับ เข้า safe ไปก่อน อันนี้คือผมผมแนะนำเลยนะ เข้า safe ไปก่อนปุ๊บเข้า safe ไปก่อน จากนั้นเราหันปากกระบอกเนี่ยมาตรงนี้นะฮะ มันจะมีบูทบูทด้านล่างอยู่ตรงนี้ ให้กดบูทไปนะครับผมกดบูทลงไปเลย กดบูทขออนุญาตนะฮะอ่ากดบูทเสร็จทีนี้เราหัน ตัวจำปาตัวนี้ไปทางด้านซ้ายมือเรานะฮะทางด้านซ้ายมือเรา ขออนุญาตนะครับไม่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 มั่นใจว่ากล้องจะเห็นไหม อ่ะเราหันบูททางเนี้ยไปทางด้านซ้ายก่อนเลยนะ อ่าพอเราหันจากทางด้านซ้ายเสร็จนะครับค่อยๆปล่อยบูทมานะครับถ้าเราไปปล่อยเลยระวังเด้งเข้าตานะครับอันตรายมากเลยจากนั้นเราดึงบูทออกมา ดึงออกมาเลยครับแล้ววางไว้ก่อน อ่าพอปืนเราถอดบูทไปเสร็จใช่ไหม เราลด safe ลงปุ๊บพอลด safe ลงเสร็จให้ดันสไลด์มาเราจะเห็นได้ว่ามันจะมีตัวนี้คันค้างสไลด์กับตัวนี้นะครับให้เอาสลักตรงนี้มาให้ตรงกับ ตรงนี้นะครับมันจะมีร่องอยู่ อ่าให้ตรงกันนะครับจากนั้น เราดึงตัวนี้ออกมาได้เลยครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีตุ่มอยู่นะให้เอานิ้วดันออกมาได้เลยครับผม ให้มันตรงล็อกนะครับอ่าพอตรงเสร็จดึงออกมา ปุ๊บ ดึงออกมาได้เลยนะครับจากนั้นให้เอาสไลด์ ดันออกไปข้างหน้าได้เลยครับผม ดันออกไปด้านหน้าได้เลย เราจะเห็นได้ว่ามันจะมีสปริง guide rod กับลำกล้องอยู่ใช่ไหม เอาสปริง guide rod อ่ะดึงถอยหลังมาก่อน แล้ววางไว้ จากนั้นเอาลำกล้องเนี่ยดันออกมาข้างหน้าได้เลยครับผม เออผมลืมบอกไปอย่างหนึ่ง คือไอตัวเนี้ยมันจะล็อกกับลำกล้องไว้อยู่นะจำปาตัวเนี้ย ให้ให้ทำการจากดันไปด้านซ้ายให้ดันมาด้านขวานะครับผมให้มันตรงกับกับร่องของมันให้ดันมาด้านขวานะครับผม อ่ะพอดันมาด้านขวาเสร็จ เราเอาลำกล้องดึงดึงมาด้านหน้าได้เลยนะครับผม ก็เนี่ยวิธีการถอดก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะล้างปืนให้ดูเลยว่าล้างยังไงอะไรยังไงนะครับจากนั้นให้ดึงจำปาตัวนี้ออกมาเลยเราจะแยกกันก่อนเลย ก็มาส่วนที่ตัวโครงปืนนะครับ คือถ้าเราจะถอดมาล้างบางท่านเขาอาจจะถอดแค่สไลด์บนแล้วล้างก็เลยเลยก็ได้นะแต่ปืนนี้เป็นปืนที่เก่าเก็บด้วยแล้วอย่างคือไม่ค่อยได้ใช้งานเราจะถอดประกับออกมาดูด้วยว่าข้างในประกับเนี้ยมันมีสนิมขุมเกาะอยู่ไหมนะฮะ ก็ให้เรานำสกรูไลปากแบนเนี่ย มาทำการหมุนหมุนไอตัวน็อตออกนะครับผม อ โอ้ ปืนไม่ค่อยได้ถอดด้วยนะฮะ ปืนไม่ค่อยได้ไม่ไม่ค่อยได้ถอดเลย น็อตแน่นมาก คลิปนี้จะเรียวๆนิดนึงนะครับถอดสดเลย เพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเลยว่าการถอดประกอบ ยังไงล้างยังไงนะครับผมอ่าเราถอดน็อตแยกไว้ก่อน อ่าจากนั้น เราดึงประกับออกมาได้เลยนะฮะ แล้วก็หันมาอีกฝั่งหนึ่ง โอ้น็อตแข็งมากครับท่านผู้ชม อ่ะ เราก็หมุนไปเลย หมุนไปฝั่งซ้ายก่อนนะครับ อ่าครับผม อ่าแล้วเราก็ดึงประกับขึ้นมาได้เลยครับผม เนี่ยเดี๋ยวผมเอานิ้วนี่ก่อน อ่าเราดึงมาได้เลยครับ แน่นมาก ปืนไม่ค่อยได้ถอด ต้องเอาสกุไลงัด อ่าครับผมจากนั้นเอาประกับถอดแยกไว้นะครับจะเห็นได้ว่าพอเราถอดประกับเสร็จจะมีแผ่นยางรองไว้อยู่เราดึงแผ่นยางออกได้เลยนะครับผม เราดึงสามารถดึงแผ่นยางออกได้เลย อ่าโอ้ นี่ทีนี้เราก็จะเห็นตัวปืนแล้วนะว่าสนิมกินไหมคือร่องรอยเนี้ยมันเป็นร่องรอยที่สนิมเคยกินมาเมื่อก่อนนะครับผมนี่มันก็จะมีเนี่ยช่วงเนี้ยอย่างที่ผมบอกไปอ่ะถ้าเกิดว่าเราถอดล้างแค่บนสไลด์อย่างเดียวอ่ะแล้วเราไม่ได้แบบมาสนใจตรงด้ามประกับเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เลยครับผมนี่ มันจะกัดเป็นขุมๆอย่างนี้เลย อย่างที่ผมให้ท่านผู้ชมได้รับชมอยู่เลยเนี่ยมันจะกัดเป็นขุมๆอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาดูทางลำกล้องกันบ้างนะครับว่าเนี่ยสนิมขึ้นไหม ก็ ก็ขึ้นนิดนึงแต่ไม่เห็น ก็เดี๋ยวเราจะมาสอนการ ล้างปืนเลยนะครับผม ก็ขั้นแรกนะครับผม เดี๋ยวเราจะล้างข้างบนสไลด์ก่อน ขั้นแรกให้เอา น้ำมัน น้ำมันอะไรก็ได้ครับ อ่ะลูคัสก็ได้หรือว่าจะเป็น ดับเบิลยู สี่สิบ ก็ได้แต่ผมใช้ ดับเบิลยู สี่สิบ บ่อยมากอ่ะอันนี้ไม่ได้โปรโมทขายนะ ในการฉีดไปก่อนเลยให้ท่านผู้ชมได้ฉีดไปก่อนเลยนี่ฉีดไปเลยครับ ฉีดแล้วแช่ไว้สักพักหนึ่ง ฉีดไปทั่วเลยครับผม อ่าฉีดฉีดเลย ฉีดเข้าไปเลยครับผม ฉีดเข้าไปฮะแล้วก็ ฉีดไว้แล้วทิ้งสักระยะหนึ่งนะครับ ค่อยมาขัด อ่า พอเราทิ้งไว้สักระยะหนึ่งแล้วใช่ไหม จากนั้นเราเอาแปรงอ่ะ ถ้าเราไม่ได้ซื้อแปรงล้างปืนเฉพาะมา เราสามารถใช้แปรงบ้านเราก็ได้ครับ ซื้อน่ะ เอาแปรงที่เราเหลือใช้มาสามารถขัดได้เลย ก็อย่างตัวสไลด์เนี่ย เราก็ ขัดตามร่อง checker นะ ร่องเนี้ย ร่องที่ว่าเวลาเราดึงสไลด์เนี่ย เราขี้มือชอบไปติดเนี่ย ตรงเนี้ยสนิมจะขึ้นง่าย ขึ้นง่ายเหมือนกันนะฮะ เราเอาแปรงเนี่ยขัดลงไปเลย ขัดพอสมควรนะฮะ ไม่ต้องไปขัดมาก ขัดพอให้รู้ว่ามันสะอาด ครับผม ขัดไป อ่ะ ขัดไล่ไปนะครับ ไม่ต้องไปขัดเบานะ ไม่ต้องกลัวปืนจะช้ำฮะ อ่ะ ขัดไป ส่วนตามร่องนี้นะครับ ร่องนี้ขัดได้เลย เอาที่ท่านสะดวกนะครับ ขัดไปให้รู้ว่าเออเนี่ย ตามซอกตามมุมเนี่ยไม่มีสนิมแล้วอะไรแล้วนะครับผม ขัดไป อ่ะ ตามพวกศูนย์ ศูนย์หน้า ตาม หน้าของเนี่ยขัดไปเลยครับผม ตาม marking ขัดเลย อ่ะ พอเราขัดตัวสไลด์เสร็จปุ๊บ จากนั้น ไอ้พวกตัวเนี่ย ตัวจำปานะครับ ตัวจำปาเนี่ยก็ขัดข้างในด้วย จะเห็นได้ว่าจำปาซีรีส์เจ็ดสิบนี่จะเป็นแฉกจำปานี้นะฮะ เป็นเอกลักษณ์เขาเลย นี่ขัดไปเลย อ่ะ ขัดจำปาเสร็จ ขัดพวกนี้เลยครับ เพราะว่าตัวปืนอ่ะ มันจะเป็นเหล็กทั้งหมดไง เราต้อง เราต้องขัดนะฮะ สนิมขึ้นได้หมด พวกบูทพวกอะไรขัดด้วยฮะ อ่ะ จากนั้น มาถึงส่วนลำกล้อง มาถึงส่วนลำกล้องเราต้องใช้แส้นะครับผม ท่านผู้ชม คือจะบอกก่อนว่า สามแปด Super เนี่ย สามารถใช้แส้ เก้า มม ได้นะครับ สามารถใช้กันได้นะ คือขนาดอะมันไม่ได้ห่างกันมาก สามารถใช้ได้ ท่านไหนไม่มีแส้ สามแปด Super ก็ใช้แส้เก้าได้นะครับผม ก็ การ ขัดลำกล้องนะฮะ ให้เอาแส้แทงเข้าไปด้านไอ้นี่นะครับผม อย่า อย่าแทงย้อนหน้ามันนะครับ ให้แทงย้อนหลังเข้าไป นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อันนี้แล้วแต่ความสมควรของท่านเลยนะฮะว่าจะแยงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าบางคนยิงปืนมาเยอะ ขี้เขม่าเยอะก็อาจจะต้องแยงหลายหลายรอบนะครับ แต่ของผมอะคือไม่ค่อยได้ยิง ก็อาจจะแค่นี้พอ เราก็ดูตามความเหมาะสม ให้มันแบบพอสมควรนะครับ ว่าประมาณไหนสะอาดแล้วอะเราก็เอาเราลองเอานิ้วส่องดูนะฮะ เนี่ยอย่างเงี้ยพอได้แล้ว จากนั้น ระวังลำกล้องก่อนนะ ก็อาจจะแบบเอาแปรงมาขัดตรง เออ ผมลืมบอกไปว่าตรงเนี้ย ไอ้ตรง chamber เนี่ย ระหว่างป้อนลูกเนี่ย ขัดขัดไว้บ้างก็ดีฮะ เพราะสนิมก็ชอบขึ้นเหมือนกันตรงนี้ ขัดขัดไว้บ้าง ตามพวกซอกพวกนี้ ขัดไว้ อ่ะจากนั้นพอเราขัดเสร็จใช่ไหมครับ มาส่วนตัวโครงปืนด้านล่าง โครงปืนด้านล่างได้เลยฮะ ฉีดไปเหมือนกันเลยฉีดให้หมดเลยฮะ ไม่ต้องไปกลัวมัน มันจะเปลือง ฉีดไปเลยฮะแช่ไว้ เพราะปืนเนี่ยมันไม่ค่อยได้ใช้งานเราฉีดไปเลย แล้วก็เอาแปรงเนี่ยขัดได้เลยครับตามซอกทุกซอกได้เลย ขัดตามพอสมควรครับผม ตามร่องแม็กเนี่ยต้องต้องขัดเหมือนกันนะครับเพราะว่าบางทีอ่ะเวลาเรายิงปืนอ่ะ ดินปืนอ่ะมันจะลงมาตามร่องแม็กเนี่ยมันก็ทำให้สนิมขึ้นได้เหมือนกันนะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะ บางคนเนี่ย ขัดแต่ตัวปืนข้างนอกปืนแต่ร่องแม็กไม่ขัดสนิมก็ขึ้นเหมือนกันนะฮะ อ่ะเราก็ขัดด้านซ้ายด้านขวานะครับ ขัดส่วนไอ้ตรงไกเนี่ยก็ต้องขัดเหมือนกันมีร่อง checker นิ้วกันลื่นนะฮะตัวนี้ก็สนิมขึ้นเพราะว่าขี้มือจะมาเกาะอยู่ตรงนี้ก็ต้องขัดเหมือนกัน เราก็จะขัดเหมือนกันนะครับ อ่าเราขัดไป ตามร่องสไลด์ของนี่ก็ขัดตามนกตามอะไรก็ขัดนะครับข้างในขัด อ่าตรงเหล็กนี้ขัด เนี่ยอ่า อ่ะ พอเราเห็นว่าเราขัดจน โอเคระดับหนึ่งแล้ว เราหยิบผ้ามาครับ ผ้าผืนเปล่าผืนหนึ่งผ้าแบบนี้มาไว้ซับปืนก็เดี๋ยวเราจะมาซับตัวโครงปืนให้ดูกันเลยนะครับก็ซับถ้าเกิดท่านไหนที่เอาไปใช้งาน เข้าสนามหรือเป็นเจ้าหน้าที่ที่แบบต้องออกปฏิบัติงานเนี่ยผมแนะนำนะไม่ต้องไปฉีดไม่ต้องไปชุ่มๆแบบผม ก็ชโลมชโลม เอาน้ำมันชโลมเอาชโลมบางๆนะครับเพราะว่าปืนใช้งานอ่ะเวลามันมีน้ำมันเยอะเวลายิงอ่ะน้ำมันจะกระเด็นนะฮะอันนี้บอกไว้ก่อนนะแต่ถ้าเกิดท่านไหนที่แบบว่าล้างปืนแล้วต้องการที่จะเก็บไว้แบบไม่เอาออกมาใช้งานเลยเนี่ยผมแนะนำว่า ให้ทำแบบผมเลยฉีดแม่งเยิ้มๆเลยบอกเลยรับรอง สนิมไม่ขึ้นแน่นอน หรือบางคนน่ะ หรือไม่ต้องบางคนผมก็ทำอยู่ทุกวันนี้ก็คือเวลาเราล้างปืนเสร็จปุ๊บฉีดแล้วก็ชโลมน้ำมันนิดนึงแล้วใส่ถุงอ่ะไม่มีอากาศเข้าไปอ่ะเนี่ยป้องกันสนิมได้ดีเลยครับนี่บอกบอกต่อกันนะ อ่ะร่องแม็กอ่ะก็เช็ดด้วยนะครับผมเอาผ้าเข้าไป ไปได้เลยปุ๊บอ่ะ เช็ดหมาดๆนะครับผม ตามร่องตามอะไรก็เช็ดฮะ ครับผมมาโครงปืนเสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราวางโครงปืนแยกไว้ก่อน เดี๋ยวมาตรงสไลด์กันบ้างนะครับผม อ่ะส่วนสไลด์เช็ดเหมือนกันเลยฮะ เช็ดให้หมาดๆไม่ต้องไปเยอะมันมาก เพราะว่าเดี๋ยวปืนกระบอกนี้ ผมจะไปรีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับผมจากไอ อี พี ที่แล้วที่รีวิวปืนตัวกระบอกนี้ไปเดี๋ยว ผมจะไปรีวิวการยิงนะครับว่าเป็นยังไง feeling เป็นยังไงนะครับผมนี่เช็ดเข้าไป เช็ดไปเลย ตามไอ้ร่องนี้ก็เช็ดด้วยนะครับ ตรงนี้เวลายิงน้ำมันชอบกระเด็น วันนั้นน่ะฉีดเยอะไปกระเด็นเข้าตาเลยครับผมเช็ดไปเลย อ่ะ อ่ะพอเราเช็ดจนหมาดแล้วนะเราวางแยกไว้ก่อน จากนั้น พวกบูทพวก guide rod เราก็เช็ดเหมือนกันเลยครับผม พวกบูทพวก guide rod พวกบูท guide rod เราก็เช็ดนะฮะ เช็ดระวางไว้ปึ๊บ คันล้างสไลด์ก็เช็ด เช็ดให้หมดฮะ เออส่วนลำกล้องผมลืม ลำกล้องเนี่ย เวลาเราทะแยงเสร็จใช่ไหม ทีเนี้ยน้ำมันน่ะมันจะขังตามเกลียว ผมผมลืมบอกไปว่าเวลาเราใช้ไอเนี่ยทะแยงเสร็จอ่ะ บางคนน่ะ เขาจะใช้ผ้าดิบในการล้างอีกทีคือเช็ดอีกทีเก็บความสะอาดน้ำมันใช่ไหมครับแต่ทีนี้ผมไม่มีผ้าดิบ ผมเลยเอาชุดของแส้มาที่มันจะเป็นขนแกะเนี่ยในการซับน้ำมันอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ผมลืมบอกไปเลยขอโทษทีฮะนี่ซับไปเลย สัก สามรอบสี่รอบครับผม จนพอว่าเออข้างในเนี่ยมันแต่ผมไม่ให้ท่านชมนะ จนมันกิ๊กแล้วไม่มีน้ำมันติดอยู่แล้ว ตอนนี้นะ โอเคตอนนี้จากนั้นเราวางไว้ เดี๋ยวจะมาถึงขั้นตอนการประกอบปืนนะครับผม ไม่มีอะไรซับซ้อนเลย มาถึงขั้นตอนการประกอบปืนนะครับผม เราล้างเสร็จแล้วแล้วเราต้องการที่จะประกอบคืนนะครับไม่ยากเลยเดี๋ยวมาทำให้ดูกันนะครับผมขั้นแรกเดี๋ยวเราจะประกอบ ประกอบปืน เดี๋ยวเราจะประกอบโครงปืนล่างกันก่อนนะครับ อ่ะขั้นแรกเอายางที่แบบว่าใส่กับประกับนะครับผมมาใส่ก่อน ยางนี้อ่ะ เดี๋ยวเราเอายางมาใส่ก่อนนะครับ ปึ๊บ จากนั้นหยิบประกับมาครับผม เราหยิบประกับมาใส่ อ่ะแล้วเอาสกุไลปากแบนนะครับไขน็อตเข้าไปเหมือนเดิมให้เหมือนเดิม ไขครั้งนี้จะไขไปทางขวานะครับ ขวามือเรานะ พอตึงๆมือนะครับ ไม่ต้องแน่นมาก เดี๋ยวเกลียวจะเสีย อ่ะ เนี่ยพอตึงมือแล้ว อีกตัวหนึ่งด้านล่างครับผม อืม พอตึงๆมือนะครับผม อ่ะ ครับผม แล้วก็ใส่อีกฝั่งหนึ่งได้เลยนะครับผม ไขเหมือนกันเลยไปทางด้านขวามือตัวเอง ตึงพอตึงๆมือนะครับ ไม่ต้องไปแบบว่าไขแน่นจนเกินไป มันจะทำให้เกลียวด้านในเสียนะครับผม ครับผม อีกตัวหนึ่ง อ่ะครับผม พอเราไข ไขจนเสร็จแล้วนะครับ เราก็ นำผ้ามาเช็ดสักนิดหนึ่ง อ่ะ ตอนนี้เราไขประกับเสร็จแล้วนะครับ นำผ้ามาเช็ดสักนิดหนึ่ง จากนั้นนะฮะ เดี๋ยวตัวปืนคงปืนล่างไว้ก่อน ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนประกอบสไลด์ข้างบน การถอดประกอบสไลด์ข้างบนไม่ยากเลยครับ ถอดยังไงประกอบอย่างนั้นนะครับ ขั้นแรกอ่ะ เอาตัวปืน เอาลำ เอาตัวสไลด์อ่ะกับลำกล้องเนี่ยใส่ไปก่อน เอาสไลด์ เออ ลำกล้องเนี่ยยัดไปข้างหน้าเลยนะครับผม อ่ะ ใส่ไปข้างหน้าก่อนปุ๊บ พอเราใส่ข้าง อ่ะ ข้างหน้าไปปุ๊บเสร็จเนี่ย จากนั้น สปริง guide rod นะฮะ เฮ้ย อันนี้ผมบอก ลืมบอกไปตัวนี้ คือตัวเนี้ยมันจะเป็นจำปาอย่างเงี้ยครับ เราใส่ไปก่อนเลย ก็พอเรา พอเราใส่ลำกล้องเข้าไปเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราใส่ลำกล้องเข้าไปด้านหน้าเสร็จ แล้ว ให้นำจำปาเนี่ยมาสวมเข้ากับลำกล้อง ใช่ไหมครับ เราสวมไปเสร็จเราหันมาทางด้านขวาก่อน อ่ะ หันมาทาง ทาง ทางด้านขวาให้ลงล็อกอย่างนี้ก่อนนะครับผม จากนั้นให้เราเอาจำปาเนี่ยดันไปด้านซ้าย อ่ะ เราดันไปด้านซ้ายให้มันเป็นแบบว่ามาอย่างนี้นะครับผม จากนั้นนำสปริง guide rod เนี่ย ใส่ข้างหลังไปครับ เราใส่ไปข้างหลัง มันก็จะประมาณนี้เลยครับผม ใส่ไปข้างหลัง ให้บ่าตัวนี้บอกก่อนนะครับ ให้บ่าตัวนี้รองรับกับลำกล้องนะ บ่าตัวนี้รองรับกับลำ ลำกล้องนะ มันจะพอดีกันเลย จากนั้น ให้เราเอาสไลด์หันมาทางนี้ครับผม สไลด์หันมาทางนี้ แล้วก็เอาตัวเฟรมปืนด้านล่างโครงปืนด้านล่างเนี่ย เอาสไลด์ใส่กลับเข้าไปได้เลยฮะ อ่ะเอาสไลด์กลับ กลับคืนไปได้เลยฮะ จากนั้นเราจะเห็นตรงร่องนี้ ร่องกลมๆผมไม่มั่นใจเห็นไหมอ่ะมันจะพอดีให้เรานำสลัก ใส่เข้าไปได้เลยครับผมใส่เข้าไปก่อน ปึ๊บ ใส่ให้มันลงไปนิดนึง จากนั้นเราเลื่อนสไลด์มาให้ตรงกับร่องเดิมเลยฮะ อ่าให้มันตรงกับร่องนี้แล้วเราค่อยๆดันไปนะจนดังแก๊ก พอดังแก๊กทีนี้ทีนี้เสร็จเราดันสไลด์กลับไปเหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมตอนถอดเลยฮะ แล้วก็ขึ้น safe ไว้ขึ้น safe ไว้นะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ มันจะมีสปริงออกมาอย่างนี้ อ่ะจากนั้นให้เรา นำบูทตัวนี้นะครับ บูทของไอ้สปริง guide rod เนี่ยมาใส่กับเหมือนเดิมตรงนี้ข้อควรระวังเลยคือต้องจับให้แน่นนะครับถ้าจับไม่แน่นเด้งเข้าตาแน่นอนหรืออาจจะทำให้แบบบูทตัวนี้เด้งหายไปได้นะครับผมตรงนี้ต้องระวังเลยเราเอานิ้วชี้ก็ได้มันมันไม่ไม่ไม่แข็งขนาดนั้นดันไปนะครับผมจากนั้นสลักบูทจำปาเนี่ยให้ดันมาให้ดันมาให้ตรงเลยดังกึ๊บเลยนะครับผม อ่า พอเราดันเสร็จมันจะเป็นประมาณนี้นะครับผม มันจะเข้าล็อกของมันเลยก็เดี๋ยวเราจะมาตรวจเช็คระบบปืนกันนะครับว่าใช้งานได้ปกติหรือเปล่าจากการถอดประกอบล้างปืนนะครับผมหนึ่งอ่ะปืนไม่มีลูกนะครับหนึ่งสองสาม เช็คสไลด์โอเค เช็ค safe โอเค ไม่ลั่นเช็คหลังอ่อน ไม่กำหลังอ่อนนะครับ อ่ะไม่ลั่นนะครับผม ลองจับครบหมดเลยลั่นไหม โอเคลั่นนะครับเดี๋ยวเราจะลองเอาแมกกาซีน ที่ไม่มีลูกนะครับเดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมดูก่อนไม่มีลูกนะครับลองใส่ไปดูแล้วลองขึ้นสไลด์ดูซิว่าปืนอ่ะ ถ้าดึงอ่ะ สไลด์ค้างไหมโอเคสไลด์ค้างครับตัวปืนใช้งานได้ปกตินะครับผมก็คลิปการถอดประกอบล้างปืนก็มีเพียงเท่านี้ครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง Graffiti Gunlet ด้วยนะครับเดี๋ยวช่องจะมีความรู้ใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมเสมอนะครับก็ ขอตัวก่อนนะครับผมสวัสดีครับ